สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Krit Bad Blood ก็วันนี้นะฮะเป็นวันลอยกระทงครับผม ซึ่ง พูดตรงๆครับผมไม่มีคนไปลอยด้วยก็เลยไม่ได้ไปลอยแต่จะมีอีกวันนะฮะซึ่งวันนี้ครับมันเป็นวัน พระจันทร์เฮ้ยมันเป็นวันดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 68 ปีครับโอ้โหแบบ เชี่ยแม่ง Amazing มากผมมีอันนี้ฮะเขาเรียกว่ากล้อง compact นะครับซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยมันสามารถมีความพิเศษครับ มันซูมได้สุดยอดมากอ่ะคือแบบมันยาวมากนะฮะ มันโคตรยาวอ่ะดูดิ แล้วของเพื่อนๆนะครับยาวเท่าไหร่
Really, nigga?
ผมหมายถึงกล้องของเพื่อนๆนะครับยื่นเลนส์ได้ยาวเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ก็ อันนี้นะครับเป็นกล้องที่ผมมีเขาเรียกว่าเป็นกล้องของ Canon นะครับ ซึ่งมัน เขียนไว้ว่าสามารถ ซูมได้20เท่านะฮะ นี่ นะครับแต่ถ้าสมมุติเราจะซูมไปมากกว่าเดิมเนี่ย มันสามารถ ซูม ได้ถึง ไม่กี่มองไม่เห็น80เท่าเลยนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถ ซูมได้80เท่าก็เลยวันนี้จะไปดูดวงจันทร์จากกล้องตัวนี้ครับว่า พื้นผิวดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นยังไงวะ ไปดูครับว่า ดวงจันทร์เนี่ยในรอบ68ปีที่แบบว่าใหญ่ที่สุดเนี่ย มันจะมองชัดได้ขนาดไหน ไปดูกันเลยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ ที่ที่หนึ่งนะฮะ ที่แบบว่าแม่งโคตรยุงเยอะเลยว่ะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นดวงจันทร์ในคืนเต็มดวงไปซูมครับ ซูมไป ซูม โฟกัสสิครับโฟกัส โอ้โหสวยมากๆอ่ะ โอ้โหไม่เห็นถึงผิวดำๆเลยวะ อันนี้นี่พอผมซูมไปมากๆนี่แบบเวลากล้องมันขยับนี่มันขยับไปเลยนะฮะ โอ้โหสวยมาก ดูด้านล่างขวาครับมันจะมีกลมๆอ่ะ เหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางของดาวเลยอ่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ากล้องมันซูมเห็นด้วยอ่ะ นี่ครับคือดวงจันทร์ในรอบ68ปีที่ใหญ่ที่สุด ดูความสวยของมันครับ คือสวยมากๆอ่ะ เฮ้ย กลับมาแล้วนะครับ ยุงแม่งโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็ ไม่อาจเชื่อครับว่าไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถซูมได้ถึงพื้นผิวดวงจันทร์เลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเนี่ยเอากล้องตัวนี้ไปซูมดวงจันทร์นะครับ คือแบบมันเห็นชัดมากๆอ่ะ มันเห็นจนถึงแบบว่า ผิวดำๆของดวงจันทร์น่ะ ดีนะไม่เห็นกระตาพูดตามตรงครับ มันสวยมากจริงๆอ่ะ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่เคย ซูมไปดูดวงจันทร์หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีกล้องไปดูดวงจันทร์นะครับก็ถือว่าเป็นการดูดวงจันทร์ที่ชัดมากๆคือถ้าแบบมีกล้องซูมมากกว่านี้เนี่ย <laughs> มันคงจะเห็นกระต่ายไปแล้วนะครับผมว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับมันจะเป็นกลมๆตรงนี้นะฮะก็ติดตามคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ครับเพราะว่ามันก็จะมีคลิปใหม่ๆออกมาทุกสัปดาห์นะครับยังไงวันนี้เนี่ย ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย